สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลักเมกาจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ที่สำคัญที่เป็นมรดกโลกด้วยนะคะ จากองค์การยูเนสโกเลยค่ะ แล้วก็มีอยู่บนเหรียญที่พวกเราใช้กันในสหรัฐอเมริกาค่ะ ไม่รู้ไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ ตามลักไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ อากาศดีมากเลย 15 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เรามาอยู่ที่บ้านประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐนะคะ แล้วก็เป็นคนเขียนประกาศอิสรภาพให้กับประชาชนนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูรอบๆบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่แล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยกว้างมากเลยนะทุกคน แล้วเราก็จะมีทัวร์นะพาเราเข้าไปดูทัวร์ข้างในนะ ซึ่งเราซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ คนละ 42 เหรียญค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ที่ไร่มอนติชาโลแห่งนี้นะคะ ได้ถูกขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลก พร้อมกับกำแพงเมืองจีนค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนแรกแล้วก็คนเดียวของสหรัฐนะคะ ที่สถานที่นะคะถูกยกย่องให้เป็นมรดกโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูกันข้างในค่ะว่ามันน่าทึ่งแค่ไหนเลยค่ะ อย่างที่ลักได้กล่าวไว้เมื่อวิดีโอครั้งที่แล้วที่ไปเที่ยวบ้านประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันมาใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าคนนี้นะคะ ฉลาดมากๆ ฉลาดสุดๆเลยค่ะ เขาสร้างแล้วก็ออกแบบบ้านนะคะ ตามยุคเรเนซองส์นะคะ แล้วก็ทำให้ที่นี่นะคะ เหมือนพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งเลยค่ะสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนเขาที่บ้านนะคะ ก็จะทึ่งไปตามๆกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้านะคะ เมื่อแขกก้าวย่างเท้าเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะรู้วันเวลานะคะ ว่าวันนี้วันจันทร์นะคะ เวลา 9 โมงเช้า และท่านประธานาธิบดีกำลังมีกิจกรรมอะไรอยู่ที่หน้าประตูเลยค่ะ ทึ่งไหมล่ะคะ และสิ่งที่ท่านชอบสะสมนะคะ ก็จะอยู่เก็บอยู่ที่หน้าประตูบ้านเนี่ยแหละค่ะ เมื่อแขกเข้ามานะคะ ก็จะเหมือนได้เดินชมพิพิธภัณฑ์ไปด้วยนะคะ ห้องถัดไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ก็เป็นห้องหนังสือแล้วก็เป็นห้องทำงานของโทมัสเจฟเฟอร์สันค่ะ โทมัสเจฟเฟอร์สันมีหนังสือเยอะจนขนาดที่ว่ารัฐบาลยังต้องมาขอซื้อเพื่อนๆจินตนาการนะคะว่ามันเยอะมากแค่ไหนค่ะ ก็เป็นหลักหมื่นเล่มนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็เป็นคนฉลาดขนาดนี้นะคะ ก็แสดงว่าต้องเป็นคนศึกษาหาความรู้มากๆค่ะ เรียกได้ว่าหนังสือทุกเล่มนะคะ เขาได้อ่านได้จับต้องหมดทุกเล่มค่ะ แล้วเป็นหนังสือทุกประเภทค่ะ มีทุกศิลป์ทุกศาสตร์ว่างั้นเถอะ ศาสนาศิลปะ วิทยาศาสตร์ ทุกศาสตร์ ทุกศิลป์ไม่มีไสยศาสตร์เท่านั้นละค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันซิว่าหน้าตาห้องทำงานเขาเป็นยังไงกันค่ะ
Office. He spent a lot of time in this room. Jefferson was actually a pretty introverted person. He was quiet. He was reserved. It took a while to kind of get to know him. Original books. The rest of the books you see in the house are 200-year-old copies of what Jefferson had in that original collection. Altogether, there's about 1,000 books in this room, so imagine 6 times as many books in here at one point. Jefferson also had proudly on display a copy of the Declaration of Independence. So on the wall up there is an
อืม อืม
so kind of early automatic doors.
ประตูที่โทมัสเจฟเฟอร์สันนะคะออกแบบให้ปิดเปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วเพื่อนๆจินตนาการนะคะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีประตูแบบนี้นะคะ แล้วคนจะทึ่งแค่ไหนนะคะ ที่ได้มาเที่ยวบ้านโทมัสเจฟเฟอร์สันแล้วเจออะไรแบบนี้ค่ะ
นี่คือห้องนอนของเจฟเฟอร์สันนะ
และก็มาถึงห้องนอนส่วนตัวของโทมัสเจฟเฟอร์สันค่ะ ก็มีอะไรให้ทึ่งอีกแล้วค่ะ เขาออกแบบให้ห้องนอนนะคะสามารถเข้าออกได้2ด้านค่ะ โดยทางด้านหนึ่งนะคะก็เป็นห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นห้องส่วนตัวเป็นห้องนอนจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีช่องประตูลับค่ะ
ประตูที่เห็นข้างห้องนอนนะ ก็จะ เป็นบันไดขึ้นไป เหนือบนห้องนอน แล้วก็จะเก็บเสื้อผ้าไว้บน ผนังนะ ที่ซ่อนอยู่เราไม่มองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ ห้องนอนเนี่ย ก็มีที่ ซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะเป็นเก็บเสื้อผ้าด้วย แล้ว ก็ทะลุไปอีกด้านหนึ่งด้วยนะ ดูสิ ไปอีกห้องหนึ่งอะ
ทีนี้ก็มาถึงห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารของที่นี่นะคะ บ้านหลังนี้สีเหลืองค่ะ แต่ของจอร์จวอชิงตันสีเขียวอีเลยนะคะ ก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรกับสีนะคะ แต่ว่ายุคเรเนซองส์เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเน้นพวกสีสันหรือเปล่านะคะ ถ้ามีใครที่มีความรู้เรื่องศิลปะของเรเนซองส์ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ห้องอาหารนี้นะคะ ก็พิเศษตรงนี้ค่ะ ตรงที่การบรรจุไวน์ค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นไวน์ที่ถูกส่งมาจากห้องเก็บไวน์ค่ะ เป็นเหมือนลิฟต์นะคะ ที่ส่งขวดขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ในยุคนั้นนะคะ มันจะต้องเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในตัวบ้านเองก็ยังมีอีกหลายๆจุดนะคะ ที่เขาทำเหมือนกับว่าเป็นห้องทดลอง แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อจะทดสอบอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ก็ขอ หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในบ้านเนี่ยค่ะ แต่ว่าเรายังมีต่อนะคะ นอกบ้านอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างนอกเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะมีอาคารอยู่ซ้ายขวาเลยนะคะ เป็นปีกสองข้างค่ะ เขาเรียกว่าฝั่งใต้กับฝั่งเหนือนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่ฝั่งใต้ค่ะ จะเป็นห้องทำงานค่ะ ที่เขาจะเรียกประชุมงานหรือว่าคุยงานกับใครก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะมาใช้ห้องนี้ค่ะ และห้องนี้นะคะ ก็จะสามารถมองเห็นโดมของมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยนะคะเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ และที่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ถูกยกให้เป็นมรดกโลกพร้อมกับบ้านหลังนี้มาติชาโลค่ะ นี่ก็คือผลงาน masterpiece ของประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐค่ะ ส่วนอาคารอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่ปีกทางด้านเหนือนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่โทมัสเจฟเฟอร์สันกับภรรยานะคะ แต่งงานกันครั้งแรกนะคะ ยังไม่มีบ้านหลังใหญ่ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กันสองผัวเมียว่างั้นเถอะนะคะ ก็อยู่ในบ้านหลังเล็กๆนะคะ
นะที่แต่งงานนะแล้วก็อยู่ที่นี่ก่อนที่จะสร้างบ้านใหม่อันนั้น ตอนที่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ
เพราะว่าบ้านหลังใหญ่นะคะ เขาได้พัฒนาต่อยอดแล้วก็สร้างขึ้นมาหลังจากที่เขาเป็นประธานาธิบดีไปแล้วนะคะ และที่เราได้ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีนักแสดงท่านหนึ่งค่ะ ที่หน้าตาเหมือนโทมัสเจฟเฟอร์สันนะคะ ก็กำลังพูดนะคะ ปราศรัยว่างั้นเถอะแล้วก็ให้คนฟังนะคะ แล้วเขาแสดงได้เหมือนมากๆเลยนะคะ
Globe, someone is annihilating their fellow man over a difference of religious opinion.
เรียกได้ ว่า น่าตกใจมากเลยค่ะว่าโทมัสเจฟเฟอร์สันยังมีชีวิตอยู่
Washington's still alive, even Patrick Henry, with whom I disagreed, and many, many others.
หรือเปล่านะ คะ
200 years hence, if we could simply accomplish all of that, well, then
และโทมัสเจฟเฟอร์สันนะ คะ
I be
ได้เสียชีวิตลงในวันชาติพอดีด้วยนะคะ 4 กรกฎาคมนะคะ 4th of July นะคะ ก็เลยยังแปลกใจนะคะว่ามันเป็นความบังเอิญหรือความตั้งใจนะคะ ที่จะใช้วันนี้นะคะ วันที่ท่านเสียชีวิตนะคะ เป็นวันชาติค่ะ ก็ยังงงๆอยู่นะคะ ถ้าใครมีคำตอบก็บอกกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ ที่สุดท้ายนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ก็เป็นเรือนทาสค่ะ ซึ่งคนที่ประกาศอิสรภาพนะคะ แล้วก็บอกว่าเสรีภาพเท่าเทียมกันนะคะ ก็มีทาสค่ะ มีทาสอยู่ประมาณ 200 คนนะคะ แล้ววันนี้ลักก็แต่งตัวเป็นทาสนะคะ เพราะว่าดูเหมือนทาสมากๆเลยนะคะ เอียนนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาท่องเที่ยวในเรือนทาสนะคะ แล้วก็ความลับอีกอย่างหนึ่งของโทมัสเจฟเฟอร์สันก็ถูกเปิดเผยขึ้นนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับทาสนะคะ จนมีลูกด้วยกันค่ะ 1 คนนะคะ
แล้ว ทาสคนนี้ก็มีลูกกับโทมัสเจฟเฟอร์สันด้วยนะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็ enjoy ไปกับลักค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ มีอะไรใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ให้ลักด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลักทำวิดีโอต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย